คนลาวส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเป็นหลัก ควบคู่ไปกับความเชื่อดั้งเดิมเรื่องการนับถือผี โดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ทั้งสองความเชื่อนี้มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวลาวอย่างลึกซึ้งครับ ศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของลาว และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมลาวมานานหลายศตวรรษครับ โดยเฉพาะกลุ่มชาวลาวลุ่ม ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบลุ่ม และเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุด พุทธศาสนาได้หลอมรวมเข้ากับวัฒนธรรม ประเพณี และการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างแยกไม่ออกครับ สถิติประชากร จากข้อมูลของสำนักวิจัย Pew Research Center ในปี 2558 พบว่า ชาวลาวประมาณ 66.0% นับถือศาสนาพุทธครับ ความสำคัญทางสังคม วัดวาอารามเป็นศูนย์กลางของชุมชน ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งรวมตัวของชาวบ้านในการจัดกิจกรรมต่างๆ ครับ พระสงฆ์มีบทบาทเป็นที่ปรึกษาและผู้นำทางจิตวิญญาณของชุมชน และผู้ชายลาวนิยมบวชเรียนในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต เพื่อศึกษาธรรมและตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครับ เชื่อว่าศาสนาพุทธเข้าสู่ดินแดนลาวตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 13 ผ่านชาวมอญ แต่เริ่มแพร่หลายและเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในพุทธศตวรรษที่ 19 เมื่อพระเจ้าฟ้างุ้มทรงสถาปนาอาณาจักรล้านช้าง และรับเอาพุทธศาสนาแบบเถรวาทมาจากกัมพูชา ทำให้ศาสนาพุทธกลายเป็นศาสนาประจำชาติ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเป็นปึกแผ่นของอาณาจักรครับ บทบาทต่อสังคมและวัฒนธรรม ศาสนาพุทธมีบทบาทสำคัญอย่างมากในสังคมลาว โดยเฉพาะในกลุ่มชาวลาวลุ่ม ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ วัดวาอารามไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวบ้านครับ ประเพณีและวิถีชีวิต พิธีกรรมและเทศกาลต่างๆ ในลาวส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ เช่น ประเพณีทำบุญธาตุหลวง และประเพณีตักบาตรข้าวเหนียวในตอนเช้า โดยเฉพาะที่เมืองหลวงพระบาง ซึ่งสะท้อนความศรัทธาที่แนบแน่นของชาวลาวได้อย่างดีครับ การศึกษา ในอดีต วัดเคยเป็นสถาบันการศึกษาหลักของประชาชน โดยพระสงฆ์ทำหน้าที่เป็นผู้ให้ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งทางธรรมและทางโลกครับ การรวมกลุ่ม แม้ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ศาสนาพุทธก็ยังคงเป็นสถาบันที่ช่วยรักษาเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติไว้ได้ โดยพระสงฆ์มีบทบาทในการชี้นำสังคม และเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณควบคู่ไปกับรัฐบาลครับ นิกายในลาว ศาสนาพุทธในลาว ส่วนใหญ่เป็นนิกายเถรวาทครับ มีการแบ่งเป็นสองนิกายย่อยคือ มหานิกาย และธรรมยุตินิกาย แต่หลังจากลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบสังคมนิยม รัฐบาลได้มีนโยบายให้รวมสองนิกายเข้าด้วยกัน เพื่อให้เป็นเอกภาพและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ สำหรับในเมืองใหญ่ ๆ อาจมีวัดของนิกายมหายานอยู่บ้าง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของชาวเวียดนามและชาวจีนที่อาศัยอยู่ในลาวครับ ความเชื่อดั้งเดิมและการนับถือผี ในขณะที่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลัก แต่ความเชื่อเรื่องผีก็ยังคงฝังรากลึกในสังคมลาวครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม ชาวลาวเทิงและลาวสูง ที่เป็นชนเผ่าต่างๆ อย่างไรก็ตาม แม้แต่ชาวพุทธเองก็ยังคงมีความเชื่อและปฏิบัติพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการนับถือผีควบคู่ไปกับหลักพุทธศาสนาด้วยครับ ประชากรสถิติ ข้อมูลจาก Pew Research Center ระบุว่าชาวลาวประมาณ 30.7%นับถือศาสนาผี หรือความเชื่อดั้งเดิมครับ พิธีกรรมสำคัญ พิธีที่สะท้อนความเชื่อนี้อย่างชัดเจนคือ พิธีสู่ขวัญ ซึ่งเป็นพิธีเรียกขวัญกลับคืนสู่ร่างกาย เพื่อให้ผู้เข้าร่วมพิธีมีสุขภาพแข็งแรงและโชคดีครับ และยังมีการนับถือผีบรรพบุรุษ รวมถึงผีที่สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติ เช่น ผีฟ้า ผีดิน ผีป่า และผีน้ำ ซึ่งเชื่อว่ามีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ครับ ศาสนาอื่น ๆ นอกจากศาสนาพุทธและความเชื่อดั้งเดิมแล้ว ยังมีศาสนาอื่น ๆ ที่มีผู้นับถือจำนวนน้อยในลาวครับ ศาสนาคริสต์มีผู้นับถือประมาณ 1.5%ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนามที่อพยพเข้ามา รวมถึงกลุ่มชาวเขาบางส่วนครับ ศาสนาอิสลามมีผู้นับถือน้อยมาก คิดเป็น 0.1%ของประชากรครับ อื่น ๆ มีศาสนาอื่น ๆ อีกจำนวนหนึ่ง เช่น ศาสนาฮินดูและลัทธิบาไฮ แต่มีผู้นับถือในสัดส่วนที่น้อยมากครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ